เรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือนโยบายประชารัฐของรัฐบาลเนี่ยก็ได้รับการถ่ายทอดลงไปสู่ทางภาคปฏิบัตินะคะก็สำนักงานพาณิชย์จังหวัดในหลายจังหวัดก็เริ่มโครงการต่างๆเหล่านี้ออกไปแล้วนะคะโครงการที่เราเน้นให้ความสำคัญมากก็จะเป็นโครงการที่เกี่ยวกับการเข้าไปช่วยเหลือให้เกษตรกรเนี่ยนะคะสามารถมี การผลิตที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็เมื่อผลิตได้ก็มีที่ที่จะเอาไปขายโดยการไปเชื่อมโยงกับภาคเอกชนนะคะในแต่ละพื้นที่เขาต้องไปหาภาคเอกชนมาที่จะมาช่วยในการให้สถานที่ไปขายก็ดีหรือมาช่วยรับซื้อการผลิตก็ดีผลผลิตก็ดีนะคะอันนี้ก็เป็นแนวปฏิบัติที่หลายๆสำนักงานในในต่างจังหวัดกำลังขับเคลื่อนและดำเนินการอยู่นะคะ นอกจากนั้นก็จะมีโครงการ ใหญ่ๆที่กำลังจะไปดำเนินการซึ่งถ้าได้รับอนุมัติก็ประมาณมาก็จะมีการดำเนินการเรื่องนั้นเพิ่มเติมแต่ในปัจจุบันก็ดำเนินการไปแล้วภายใต้ การดำเนินงานปกติที่เป็นฟังก์ชันของเรานะคะโดยรับนโยบายนี้ไปทำที่ สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะสำนักงานพาณิชย์จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยก็ไปช่วยเหลือเกษตรกรรายย่อยนะคะที่ที่เขาเนี่ยผลิตข้าวออกมาแล้วคุณภาพต่ำกว่ายี่สิบกรัมถ้าต่ำกว่ายี่สิบกรัมนี่ถือว่าคุณภาพต่ำมากนะคะก็ไม่รู้จะทำยังไงนะก็ไม่รู้จะทำยังไงจะไปขายที่ไหนถ้าไปขายก็ถูกกดราคาหรือว่าราคาตกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยท่านมีนโยบายอยู่แล้วที่นโยบายเรียกว่า เก้า ดี ซึ่งพี่ก็เคยไปจังหวัดนี้แล้วก็ชื่นชมมากที่ท่านนำเอาแนวความคิดของ เก้า ดี เนี่ยมาใส่ไปเป็นนโยบายที่ให้รับไปปฏิบัติในพื้นที่นะคะแล้วก็ทำได้ทำได้ดีมากเลยนะคะนโยบายของท่านเนี่ยก็ทำให้ พาณิชย์จังหวัดเนี่ยเอาไปต่อยอดนะคะด้วยการไปเอา คนที่เข้าใจแล้วก็อยู่ในโครงการนี้มาร่วมมือกันว่าจะทำยังไงที่จะช่วยกลุ่มชาวนารายย่อยเหล่านี้นะคะเขาก็ สามารถไปไปไปเปิดโครงการนี้นะคะที่จะนำเอาภาคเอกชนมาช่วยกันรับซื้อบรรจุถุงห้ากิโลไปขายนะคะซึ่งแน่นอนราคามันต้องต่ำกว่าข้าวหอมมะลิปกตินะคะแต่ว่าก็มีสหกรณ์นะคะชุมชนที่บุรีรัมย์เนี่ยมา มาช่วยรับเอาข้าวจำนวนนี้ไปสีแปรแล้วขายนะคะมันก็มีคัดได้หลายเกรดเพราะว่ามันก็ต้องมีตั้งแต่ต่ำกว่าสามสิบห้าไร่ลงมาเรื่อยๆนะคะก็อย่างน้อยก็ไม่ไม่เสียของเปล่าแล้วก็มีการรับเอาไปทำนะคะอันนี้ก็เป็น แนวคิดของประชารัฐว่าจะช่วยเกษตรกรยังไงเราอาจจะได้ยินถ้าเผื่อคนไม่เข้าใจเนี่ยก็จะนึกว่าเกษตรกรเนี่ยไปขายข้าวได้ราคาไม่ดีถูกกดราคาอะไรเงี้ยนะแต่จริงๆมันไม่ใช่หรอกมันอยู่ที่คุณภาพเวลาเขาวัดนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือถ้าเกิดปัญหาแบบนี้ อันที่สองเนี่ยจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะก็ไปร่วมกับนายกสมาคมโรงสีข้าวแล้วก็ชาวนาภาคใต้เนี่ย เอา ข้าวสารเนี่ยนะคะ สองพัน สองพัน ตันนะคะถุงถุงละห้ากิโลกรัมเนี่ยไปบรรจุถุงขายนะคะถุงละร้อยบาทผ่านองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเพื่อไปช่วยในการลดค่าครองชีพของประชาชนนะคะซึ่งก็สามารถเอาไปดำเนินการได้ ในระดับหนึ่งนะคะก็เป็นการทำงานที่เป็นประชารัฐอีกเช่นกันนะคะเพราะว่ารวมเอาเอาโรงสีนะคะมาช่วยชาวนาที่ขายข้าวได้แล้วก็เอาไปขายในราคาที่ เชิญชวนให้คนมาซื้อในราคาที่ต่ำกว่าตลาดเล็กน้อยเพื่อเป็นการช่วยค่าครองชีพประชาชนนะคะอันนี้ก็สามารถทำให้ชาวนาขายข้าวได้ในราคาที่สูงขึ้นนะคะแล้วก็ได้รายได้ไปนะคะในโครงการนี้สามสิบห้าล้านบาทนะคะ ก็เป็นการใช้วิธีการตลาดนำการผลิตนะคะนี่ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะทำภายใต้นโยบายประชารัฐในสองจังหวัดในพื้นที่สองจังหวัดซึ่งต้องเรียนว่านโยบายนี้ไม่ใช่กระทรวงพาณิชย์เป็นหน่วยงานเดียวที่ทำนะคะแต่ว่าเป็นหน่วยงานที่ทำกับจังหวัดนะคะก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยได้มาร่วมมือบูรณาการกันทำงานนะคะก็เกิดผลออกมาเรื่องที่สองที่ที่ที่เป็นผลงานของเขาก็ในเรื่องของส่งเสริมตลาดแล้วก็พัฒนาผู้ประกอบการนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ได้พยายามเข้าไป ให้ความรู้ทางด้านการตลาดนะคะให้กับผู้ประกอบการมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะทำให้เกิดเครือข่ายนะคะที่เขาจะสามารถปฏิบัติงานได้ตรงกับในความต้องการของตลาดด้วยแล้วก็สร้างเครือข่ายระหว่างผู้ประกอบการกันเองด้วยนะคะ วิธีทำเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีทั้งจังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดลำพูนนะคะจังหวัดศรีสะเกษนะคะ แล้วก็จังหวัดยะลา จังหวัดระยองและก็สงขลานะคะได้จัดกิจกรรมต่างๆที่อยู่ในลักษณะของการส่งเสริม ด้านการตลาดและพัฒนาผู้ประกอบการนะคะอย่างเช่นในจังหวัดของอุตรดิตถ์เนี่ยนะคะก็ไปร่วมกับธกส แล้วก็สหกรณ์การเกษตรเพื่อลูกค้าของธกสเนี่ยนะคะเชื่อมโยงตลาดสินค้าเกษตรนะคะกับจังหวัดฉะเชิงเทราเอาผู้ผลิตนะคะที่ผลิตสินค้าเกษตรพวกข้าวโพดมันเส้นเนี่ยส่งไปให้กับสหกรณ์อีกสหกรณ์หนึ่งโดยตกลงที่จะ สนับสนุน การกิจกรรมกันนะคะแล้วก็ทำให้เกิดการขายสินค้าตรงกันได้แล้วก็ข้ามพื้นที่นะคะของก็ไม่กระจุกตัวนะคะ ที่ลำพูนนะคะก็ไปจัดโรดโชว์ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของลำไยนะคะลำไยของเราเนี่ยนะคะ จัดงานมหัศจรรย์ลำไยของดีเมืองลำพูนนะคะเมืองที่ ต้องห้ามพลาดนะคะไม่ใช่เมืองต้องห้ามเมืองที่ต้องห้ามพลาดนะคะซึ่งการจัดครั้งนี้เป็นเป็นครั้งที่หนึ่งที่ที่จัดขึ้นที่ห้างห้างสรรพสินค้าที่จังหวัดชลบุรีก็คือเอาลำไยจากลำพูนไปขายที่ชลบุรีนะคะแล้วเชื่อมโยงกันการขายในเรื่องนี้นะคะยอดสั่งซื้อประมาณสี่ล้านบาทนะคะส่วนยอดจำหน่ายเนี่ยขายได้เกือบห้าล้านบาทนะคะอันนี้ก็เป็นการไปจัดในช่วงสั้นๆแค่วันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานะคะนี่ก็เป็นกิจกรรมส่งเสริมการตลาดโดยตรงแล้วก็เชื่อมโยงข้าม ข้ามจังหวัดนะคะจังหวัดศรีสะเกษนะคะก็ทำในลักษณะนี้แต่อันนี้ร่วมกับหอการค้าแล้วก็เทศบาลเมืองศรีสะเกษนะคะไปคืนความสุขให้กับประชาชนนะคะคืนความสุขทุกจานให้ประชาชนนะคะด้วยการเชิญชวนเอาร้านอาหารมาเข้าโครงการหนูนิดนะคะเพื่อที่จะให้เพื่อที่จะให้มีร้านอาหารที่ขายอาหารถูกดีอร่อยแล้วก็สะอาดในราคาของโครงการหนูนิดนะคะซึ่งไม่เกิน สามสิบถึงสามสิบห้า บาทแล้วแต่พื้นที่ แล้วก็คนที่ที่เข้ามาร่วมโครงการเนี่ยนะคะก็จะได้สิทธิพิเศษมากมายจาก ในพื้นที่นี้เพราะว่าเขาก็ไปเชิญเอาคนที่มีศักยภาพเช่นโรงสีข้าวมาร่วมด้วยใครที่อยู่ในโครงการเวลาจะซื้อข้าวก็จะได้ซื้อข้าวราคาพิเศษอย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนี้ก็เป็นการพยายามที่จะช่วยลดค่าครองชีพของประชาชนให้มีร้านอาหารในราคาที่ ที่จะที่ที่ซื้อได้ไม่แพงนะคะเพราะว่าอาหารจานสำเร็จเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมราคาได้ทุกที่นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือเพิ่มทางเลือกให้กับประชาชนแล้วก็สร้างร้านหนูนิดขึ้นมานะคะเอ่อเป้าหมายของเราว่าปีนี้ในต่างจังหวัดเนี่ยควรจะจะต้องเปิดหนูนิดให้ได้ให้ครบนะคะ หมื่นหนึ่งหมื่นล้านทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดนี่คือเป็นเป้าหมายของเรานะคะ ปีที่แล้วเนี่ยเราทำได้เกือบ ห้าพัน นะคะขาดเล็กน้อยปีนี้ต้องทำต่อให้จบนะคะเพื่อจะให้ได้ครบ หนึ่งหมื่น ล้านที่เป็นเป้าหมายของเรา ที่จังหวัดยะลานะคะก็ไปจัดงานถนนคนเดินซึ่งเป็นการพยายามที่จะ ให้ประชาชนได้ไปจับจ่ายใช้สอยสินค้าในราคาที่ ราคาที่ไม่แพงนะจะบอกว่าราคาที่ถูกลงเนี่ยเป็นการลดค่าครองชีพในขณะเดียวกันก็จะทำให้พวก ที่เป็นกลุ่ม เอส เอ็ม อี หรือกลุ่ม โอ ท็อป นะคะหรือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยมีสถานที่ที่จะไปขายของแล้วมีคนมาเดินซื้อนะคะซึ่งกลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็จะเป็นสินค้าประเภทที่เขาสามารถผลิตได้ในพื้นที่นะคะสินค้าพวกอาหารหรือว่า สิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะคะก็เป็นการช่วยให้มีการขยายตัวของการค้าของเศรษฐกิจนะคะ ที่ระยองนะคะก็มีเครือข่ายของกลุ่มธุรกิจที่เราเรียกว่า Biz Club นะคะคือกระทรวงพาณิชย์ปีนี้เราตั้งเป้าให้ทุกจังหวัดนะคะในสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเนี่ยสร้างกลุ่มขึ้นมาเราเรียกว่า Biz Club ซึ่งเป็นงานของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าแล้วตั้งเป้าว่าจะให้มีให้ครบทุกจังหวัดนะคะด้วยการไปเชิญเอานักธุรกิจของจังหวัดเนี่ยมา ร่วมเข้าเป็นสมาคมกันแล้วก็มาประชุมหารือหาวิธีทำที่จะมีความร่วมมือกันที่จะขยายการค้าของพื้นที่ในจังหวัดตนนะคะแล้วมีอะไรที่รัฐบาลหรือราชการจะเข้าไปช่วยเหลือได้เพื่ออำนวยความสะดวกเขาซึ่งไอเดียนี้เราก็เริ่มทำมา สองสาม ปีละนะคะแต่ยังไม่ครบทุกจังหวัดปีนี้ก็ตั้งเป้าว่าจะต้องทำที่เหลือให้ครบทุกจังหวัดนะคะแต่ว่าที่ทำไม่ได้ในปีที่แล้วก็มีหลายหลายหลายเรื่องนะคะหลายหลายเหตุผลเช่นสถานที่ไม่อำนวยบ้างนะคะการรวบรวมนักธุรกิจยังไม่ได้กลุ่มก้อนที่ที่มีจำนวน พอประมาณที่จะเกิดเครือข่ายแต่ปีนี้เนี่ยก็ได้สั่งการไปแล้วให้ดำเนินการให้ครบนะคะทุกจังหวัดซึ่งที่ระยองเนี่ยเขาก็ไปเอาเครือข่าย Biz Club เนี่ยมาจัดงานนะคะชื่อเฮงเฮงเฮง Happy Valentine นะคะคือทุกคนก็พยายามทำงานนะคะอันนี้ก็เป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับสมาชิกที่อยู่ในเครือข่ายงานจะมีระหว่างวันที่เก้าถึงสิบห้ากุมภาพันธ์นะคะซึ่งขณะนี้ก็เริ่มไปแล้วอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลสาขาระยองก็จะมีผู้ประกอบการไป จำหน่ายสินค้าเนี่ยสี่สิบคูหานะคะคาดว่าจะมีประชาชนเนี่ยไปเข้าร่วมงานจับจ่ายใช้สอยวันหนึ่งเนี่ยหลายร้อยคนนะคะเพื่อ วางเป้าไว้ว่าน่าจะได้ยอดจำหน่ายเนี่ยมากกว่าสองล้านบาทนะคะ ส่วนสงขลาก็จัดประชุมเจรจาธุรกิจระหว่างผู้บริหารของ Tops Supermarket นะคะกับกลุ่ม โอ ท็อป เอส เอ็ม อี ของของในพื้นที่นะคะเพื่อที่จะเอาสินค้าเนี่ยไปวางจำหน่ายใน Tops Supermarket ทั่วประเทศนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็ขณะนี้เนี่ยมีผู้ประกอบการเนี่ยไปร่วมเจรจานะคะทั้งหมดตอนนี้ยี่สิบเอ็ดรายนะคะสินค้าที่ได้รับความสนใจส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าในพื้นที่ของภาคใต้นะคะเช่นกล้วยหอมทองนะคะมัลเบอรี่ปลาส้มผักสดผักสลัดนะคะ ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นทั้งหมดก็จะเป็นกิจกรรมที่เป็นการทำในเรื่องของการส่งเสริมการตลาดแล้วก็พัฒนาผู้ประกอบการนะคะ